ราศีนะครับที่จังหวะงานดีเงินก็มานะครับ ในช่วงนะครับครึ่งแรกนะครับของเดือนพฤษภาคมนะครับ ทุกคนนี่นะทุกคนนะ เข้ามาสู่จุดกลางปีแล้วนะ ใครที่ตั้งแต่ต้นปีมาดาวใหญ่อาจจะขยับมาสามดวงทั้งเสาร์มฤตยูอ่าแล้วก็พฤหัสเนี่ยยังไม่เคยมาดูดวงสักทีนะครับ เข้ามานะครับครึ่งปีแล้วนะ มาเช็คดวงสักหน่อยเถอะนะครับ แล้ววางแผนไปยาวๆนะครับ ไปอีกหกเดือนสิบสองเดือนนะคะสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือน อย่างที่อาจารย์บอกตลอดเลยใช่ไหมครับทุกคน ดูดวงอาจารย์ไม่มีพิธีกรรม ไม่ขายของนะครับ ที่สำคัญบอกดวงแบบล่วงหน้าไปอีกสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือน ลูกค้านะครับที่ผ่านมาเยอะมากนะครับทุกคนที่บอกอาจารย์ว่าเสียเงินดูดวงเนี่ยครั้งละสี่ห้าพันแต่ไม่มีใครนะครับบอกรายละเอียดแบบล่วงหน้าแบบที่อาจารย์บอกเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้แบบลึกๆชัดๆนะครับ จองคิวทาง inbox แล้วทุกคนนะครับจะชัดเจนในดวงของตัวเองที่สุดนะครับ อาจารย์บอกเลยว่าที่สุดเฉพาะดวงของเราเลยนะ แล้วที่สำคัญนะครับ อาจารย์ทายแบบนี้คือภาพรวมนะทุกคนไม่ได้เจาะดวงใครนะครับ ทุกคนนะครับมีความแตกต่างกันนะครับ จากวันที่เดือนพศแล้วก็คือเวลาเกิดของตัวเอง มันจะทำให้ทุกคนทำไมฮะ มีพื้นฐานดวงที่ไม่เหมือนกันสักคน เพราะฉะนั้นนะครับจะเอาแบบลึกๆชัดๆมาคุยกันจองคิวทาง inbox นะครับ ราศีแรกนะครับ ที่อย่างน้อยนะ เอาภาพรวมไปก่อนนะทุกคนนะนะครับ มีโอกาสเรื่องงานดีงานปังเงินก็เข้านะครับ นั่นก็คือ ชาวราศีเมษนะครับทุกคน ต้องบอกเลยนะ เมษนี่เป็นจังหวะที่มีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เพราะจังหวะพฤหัสก็โอเคมากเลยนะครับ เข้าที่ลัคนาเหลือแค่ราหูดวงเดียวนะครับ ที่จะขยับในช่วงจังหวะของเดือนตุลานะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษทั้งหลายนะ มารู้ดวงแบบลึกๆชัดๆ เพื่อวางแผนในระยะกลางระยะระยะสั้นระยะกลางระยะยาวได้นะครับ ทุกคนนะ จะแบบชัดๆที่สุดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ นั่นก็คือชาวราศีเมถุนนะครับทุกคน เมถุนอย่างที่บอกไปแล้วนะว่าจังหวะพฤหัสเนี่ยดีมากนะครับ จังหวะพฤหัสเนี่ยขยับสู่จุดที่ดีที่สุดในรอบของสิบเอ็ดปีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เสียของนะชาวเมถุนนะ แต่จังหวะตอนนี้นะครับมีโอกาสดีเรื่องของงาน เพราะฉะนั้นนะครับ มุ่งสู้ลุยนะครับ แล้วก็ทำโอกาสที่ดีของเรานะครับ ให้ดีที่สุดนะทุกคนนะ ถ้าเกิดอยากรู้แบบลึกๆชัดๆนะครับ เพื่อไปวางแผนชีวิตอย่างจริงมาคุยกันนะครับ ทุกคนจองคิวทาง inbox ครับ และราศีต่อไปนะครับ นั่นก็คือชาวราศีกรกฎนะครับทุกคน กรกฎนะจะต้องบอกเลยนะ เป็นจังหวะตอนนี้นะ งานมีความโดดเด่นมาก จังหวะพฤหัสก็ส่งเสริมมากเลยนะครับ มีความโดดเด่นสุดๆเลย เพราะฉะนั้นนะครับทำผลงานให้เต็มที่ present ให้เต็มที่นะครับ ถ้ามีโอกาสมาคุยกัน ราศีต่อไปนะครับ นั่นก็คือชาวราศีสิงห์นะครับทุกคน ราศีสิงห์นะต้องบอกกันนะว่าจังหวะดาวพฤหัสนะครับก็ออกจากจุดเสียแล้วนะนะครับคราวนี้มันเป็นช่วงจังหวะในการเริ่มต้นนะครับในการที่เราต้องวางแผนสิ่งต่างๆการทำอะไรหรือว่าต้องมีคิดจะลงทุนหรือว่าคิดจะไปเรียนต่อหรือว่าคิดอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานจริงๆจังๆก็สามารถจะทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากรู้แบบลึกๆชัดว่าจริงหรือเปล่าอาจารย์มันแน่มันชัดมันดีมันจริงไหมต้องมาส่วนตัวนะคะเพราะว่าอันนี้ภาพรวมอาจารย์ไม่ได้เห็นดวงใครนะทุกคนนะต้องบอกนะคะว่าภาพรวมก็คือภาพรวมนะทุกคนนะไม่ได้เจาะดวงคุณ บางทีอาจารย์ทายดีอะไรไม่เห็นจะเกิดไม่เห็นจะตรงบางทีมันไม่ใช่ดวงของคุณเลยก็ได้ลัคนาคุณอาจจะมีอีกลัคนาราศีหนึ่งที่อาจารย์ไม่ได้เอ่ยถึงในนี้เลยก็ได้นึกออกไหมฮะมันมาจากเวลาเกิดตัวเองนะทุกคนนะแล้วแต่ละคนก็มีพื้นฐานดวงมีเรื่องราวแต่ละในชีวิตน่ะไม่เหมือนกันสักคนไม่งั้นคนราศีตัวเองมีกี่ล้านคนน่ะมันเหมือนกันทุกคนไหมอ่ะก็คิดดูนะครับทุกคนราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือราศีมังกรนะครับทุกคน มังกรนะจังหวะดาวเสาร์ยังขยับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามีโอกาสในการหมุนเงินหมุนทองจับเงินก้อนยงก้อนใหญ่หรือว่ามีโอกาสในการวางแผนแต่ถ้าเกิดว่าวางแผนไม่ดีก็มีโอกาสในการเสียเงินก้อนใหญ่นะจะจะบอกนะนะครับเพราะฉะนั้นจะลงทุนอะไรก็ตามหรือทำอะไรก็ตามมาปรึกษาหรือว่ามาพูดคุยกันได้ก่อนนะครับทุกคนนะ ต่อไปนะครับราศีมีนนะครับทุกคน มีนนะในช่วงจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้มีโอกาสโดดเด่นนะครับอย่าเหนื่อยอย่าท้อนะทุกคนนะให้มุ่งสู้ลุยนะครับเพราะว่าราศีมีนเนี่ยจังหวะพฤหัสดีที่สุด อาจารย์ว่าอันดับหนึ่งเลยพฤหัสดีที่สุดอ่ะคืออยู่ช่องกระดุมพระ นะครับคือได้จับเงินหมุนเงินอะไรต่างๆนานาแต่จะชัดเจนกับดวงเราจริงๆหรือเปล่าอันนี้ต้องมาคุยกันแบบส่วนตัวถ้ามีโอกาสมาคุยกันกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ